สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในช่วง บ่ายนะคะพ่อแม่พี่น้องครับช่วงบ่ายของมื้อวันที่5เดือนมิถุนายนค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากคนมักเลขค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเมื่อวานนี้ลงบ่ทันอีหลีเหตุสุดวิสัยแต่ว่าแอดส่งเข้าไปในกลุ่มอยู่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะพ่อแม่พี่น้องในกลุ่มก็สิเป็นพยานให้แอดได้เนาะว่าแอดส่งเข้าไปอีหลีแนวทางของคนมักเลข เมื่อวานเราให้มา642ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ642นะคะ เขามาเป็นตัวตัดเลน26นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะก็ได้มาแล้วนะคะสำหรับแนวทาง ต่องวดตำลาวนะคะให้ไว้ก่อนหมู่เลยนะคะพี่น้องคะแนวทางของคนมักเลขมื้อนี้นะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะคนมักเลขค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
เอ้ยเนาะฮะ มาช่วงนี้รู้สึกสิมานะคะเนาะลาวนี่เนาะค่ะเนาะ
<laughs> คันเลขคันได้ให้หางเดียวแล้วส่วนมากมันจะเข้า
แล้วมันก็เลขมันก็น้อยที่ช่วงนี้นะมันบ่หลาย เลข
บ่ครับคือเราบ่ได้เฮ็ดให้เน้นๆมันออกหางเดียวคั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ <laughs>
<laughs> ไปเอามั่นใจว่าบ่อย่าไปสนใจของเลขผู้อื่นเนาะบ่มีของเฮาเฮาเอาไป
ค่ะ
มันจะเข้ามันมัวแต่ไปเป๋กับเลขของคนอื่นแล้วมันก็บ่เข้าเนาะ
ค่ะ
แต่แม่ลูกสาวนั่นก็ถูก เพราะว่าป๊าเพิ่นว่าพี่ข้างน้องเพิ่นโทรมาอำเฮานะ
ค่ะ
ให้เลขก็ไม่ตรงให้ทำไมไม่ถูกสามตัวก็เลยบอกว่าเฮ็ดเอาเองเด้อ
<laughs>
<laughs> อยากได้สามตัวเฮ็ดเอาเอง โอ้เสียดายเนาะ4642เนาะ
ค่ะ
ครับผม
642 มันออก626เนาะค่ะเนาะ
เพิ่นก็ 69626
ค่ะ
เสียดายเสียดาย ลูกสาวเพิ่นก็เพิ่นได้เลขคนละ100
ค่ะ
200อยู่
โอ้ยได้บ่ขาดเนาะสองสาว
ครับ เพิ่นก็ตัดเล่น เพิ่นว่ามัน
ค่ะ
ทำไมไม่ให้อีกตัวเดียวทำไมไม่เขียนมาให้เขาว่าก็ ลงแหละ ลงโพสต์ไปโตเบิ่งให้กลุ่มไลน์เบิ่งเขาก็ไปเลยเห็น
ค่ะ
ให้62ไม่ให้26ไม่ให้ ก็เลยเพิ่นโทรมาถามว่าเอ้าพ่อลืมว่ะ เหลืออยู่2662ผมบ่ได้ตัดให้มันก็เลยถูกตัว26ถูกตัวอื่นก็บ่ไปเล่นนะเอาแต่2662
ค่ะ โอ้ยชุดบ่อยู่อีหลีเนาะค่ะดวงแรงขนาด
อ่า
ค่ะ
แม่นครับแม่นผมพระองค์นี้ผมเชื่อถืออยู่
ค่ะ
งวดนี้นะครับ
ค่ะ
เลขสองตัวครับ
ค่ะ
49
49ค่ะ
89
89ค่ะ
19
19ค่ะ
แล้วก็สามตัว 489
489ค่ะ
โอเคครับมีซ้ำนี่ครับให้สี่หางรวมเลขก็สามตัวนั้น
ได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อ่า
จ้าจ้าขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะสวัสดีนะคะ โชคดีนะคะ
ครับผม
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะแนวทางจากคนมักเลขนะคะ แนวทางตำลาวนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้3ตัวเม็ดเดียวคือ489ค่ะ489นะคะบัดนี้2ตัวก็มี49 89 19นะคะ พี่น้องคะ489 49 89 19นะคะ พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ บัดนี้ค่ะสำหรับแนวทางของคนมักเลขนะคะงวดที่ผ่านมาเนี่ย เข้าเป็นตัวตัดเลน6226เด้อพี่น้องเด้อ6226นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ เราก็ให้3ตัวเม็ดเดียวล่ะพ่อแม่พี่น้อง3ตัวเม็ดเดียวนะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้เราบ่ได้ตัด26ออกมาให้นะคะ แต่ว่าก็มีอยู่ในชุดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะคือจังมื้อนี้นะคะ เราก็ให้เม็ดเดียวคือกัน3ตัวนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอา จังใดก็อย่าลืมนะคะ แคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ ตำลาวนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางตำลาวจากคนมักเลขนะคะพาพี่น้องคะอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะพาพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชม รับฟังนะคะพาพี่น้องเมื่อวานนี้เหตุสุดวิสัยอีหลีพาพี่น้องแอดลงบ่ทันนะคะ มี3อาจารย์4อาจารย์ที่แอดลงบ่ทันที่ส่งเข้าไปในกลุ่ม นะคะพาพี่น้องคะมื้อนี้ก็เลยฟ้าวลงตั้งหัวปีเลยพี่น้องถ้าไปลงมื้ออื่นนี่ก็สิหลายอาจารย์เนาะก็สิลงบ่ทันอีกอะนะ โหลดคลิปนี่มันโหลดช้าพ่อแม่พี่น้องคะมันช้า กว่าสิโหลดแล้วเป็นชั่วโมงก็บ่แล้วโอ๊ยบางเที่ย หั่นล่ะพี่น้องก็เลย ลงก่อนโหลดพ่อแม่พี่น้องคะก็คือสิบ่ลืมดอกมื้อนี้ กับมื้ออื่นก็ห่างกันแค่มื้อเดียวนะคะพี่น้องคะบ่คือรัฐบาลไทยวัดรัฐบาลไทย16มื้อก็ยังจำได้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดมื้อนี้อากาศพ่อแม่พี่น้องทางใดเห็ดออกแน่พ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้ฝนบ่ตกเดิค่ะพ่อแม่พี่น้องคะฝนบ่ตกนะคะก็อากาศก็ร้อนอยู่พอสมควร ก็ได้ยินข่าวเขาเจ้าก็ไปหาเห็ดหาหอนกันอยู่ดิพ่อแม่พี่น้องทางบ้านพ่อแม่พี่น้อง อันมีเห็ดบ่ มีเห็ดบ่คะแอดขี่รถออกไปต่างอำเภอนี่แอดก็มีเห็นเห็ดเด้ เห็นเห็ดละโงกแต่ว่าบานแล้วบานแล้ว บานคักแล้ว นะคะแล้วก็สิเป็นเห็ดปวกซั้นเดะพ่อแม่พี่น้องคะที่แอดเห็ดปวกใหญ่เดะพี่น้องขายาวๆน่ะ นั่นล่ะ ขับรถออกไปต่างอำเภอสิมีของที่แบบป่าๆโลดพ่อแม่พี่น้องคะสิเห็นของที่แบบป่าๆเขาเจ้าเก็บได้เนาะพี่น้อง ก็ดีอยู่ปลอดสารเคมีนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแต่ว่าถ้าบ่ออกคลิปบ่ขับออกไปนี่ก็สิบ่เห็นนี่พ่อแม่พี่น้องคะก็สิอยู่ ในละแวกนี้ก็สิเห็นอัน แบบในเมืองแหน่จักหน่อยแต่ออกไปแอดมักออกไปข้างนอกพ่อแม่พี่น้องคะมาออกไปข้างนอกคือเพิ่น คือจั่งเพิ่นตึกปูตึกปลาได้ดิ บ้านเพิ่นเนาะเพิ่นก็เฮ็ดเป็นบ้านบางบ้านติดถนนเนี่ยเพิ่นก็เฮ็ด คือเพิงหมาแหงนนี่ออกมาแล้วก็เอาของมาวางขาย ถ้าไปทางบ้านของคุณตาทองสุขนี่สิมี ข้าวโพดต้ม ข้าวโพดต้มแล้วก็พวก กะหล่ำเออบ่แม่นคะน้าที่เขาเจ้าปลูก อยู่ไร่นาเขาเจ้าเนี่ยไร่นาเขาเจ้านี่สิติดสวน เขาเจ้าสิปลูก พืชผักอิหยังเยอะแยะเลยพ่อแม่พี่น้องคะออกไปก็สิมีบักพริก บักเขือ เพิ่นเก็บจากสวนเพิ่นเพิ่นก็ขึ้นมาวางไว้เลยเนี่ยนะพ่อแม่พี่น้องคะ เก็บอันข้าวโพด หักๆๆมาแล้วก็มาต้มเลยกะละมังใบใหญ่ๆนี่เพิ่นก็ต้ม ข้างหลังนี่ก็เป็นข้าวโพดต้นข้าวโพดอิหยังหั้นนะพ่อแม่พี่น้องคะมันได้บรรยากาศที่แบบ เป็นตาซื้อมันเป็นของ บ่รู้ธรรมชาติหรือว่าบ่ธรรมชาติแต่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็สิว่าธรรมชาติบ่ใส่ปุ๋ยใส่หยังหั้นล่ะพ่อแม่พี่น้องคะมันก็สำบายใจหรือถึงว่าเขาเจ้าสิใส่ปุ๋ยเราก็บ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเก็บเข้ามาเพิ่นก็เอามาขายจั่งซี้เราก็รู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติมันเป็นตาซื้อจั่งซี้น่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะหั้นล่ะถ้าออกไปทางบ้านของคุณตาทองสุขก็สิมีพวกข้าวโพดต้มบักพริกบักเขือ คะน้า ที่เพิ่นปลูกเองเหลียวเห็นไปก็สิเป็นแปลงเลยจั่งซี้นะพ่อแม่พี่น้องคะความสบายใจเนาะไคกว่าตลาดก็สิว่าล่ะบ่รู้ว่าเพิ่นฉีดยาฉีดหยังเราก็บ่รู้คือกันแต่ว่ารู้สึกว่ามันสบายใจเราได้รับสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติอิหยังประมาณนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องคะเอาล่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็เว้าไปให้มันได้เวลาเนาะพี่น้องให้มันได้เวลา8นาทีพ่อแม่พี่น้องคะถ้าบ่ได้เวลา8นาทีนี่ก็คือค่าปากกาค่าอิหยังก็สิบ่ได้นะจ๊ะค่าปากกานี่ ถ้าขายย่อยเนาะปากกาตามา ปากกาตามาเมจิกตามาอันนี้ล่ะนี่ล่ะปากกาตามาที่แอดเขียนทุกมื้อเนี่ย แท่งละ20 บาท กระดาษกระลิ่มละ135 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ Double A นะคะ135 บาทพุ่นเด้พี่น้องคะมี500แผ่น นั่นล่ะพ่อแม่พี่น้องคะก็เลยต้องเว้าให้ครบเวลาเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะพอได้ ค่าปากกานะคะพ่อแม่พี่น้องคะอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งรำคาญเนาะค่ะเอาทบทวนอีกเทื่อนึงนะคะสำหรับแนวทางตำลาวของคนมักเลขนะคะมื้อนี้มี489ค่ะ3ตัวเม็ดเดียว489นะคะแล้วก็จับ2ตัวออกมาก็สิเป็น4989กับ19นะคะพ่อแม่พี่น้องคะมีประมาณนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะเวลาก็พอดีมับเลย เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอนในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ